สถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ครับต้องเรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆณขณะนี้เนี่ยเส้นทางของนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยสงสัยว่าจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับเนื่องจากคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยทางกรรมาธิการวุฒิสภาเขาได้ส่งเรื่องไปที่กรมที่ดินเพื่อขอรายละเอียดเอกสารต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการโอนที่ดินของสิ่งที่เป็นประเด็นอยู่ในสิ่งที่คุณชูวิทย์กำลังแถลงไปอยู่นะครับ พอได้เอกสารกลับมาเนี่ยก็อาจจะต้องมีการตีความซึ่งมันก็อาจจะทำให้สวเองเขากังวลใจนะครับว่าอาจจะขาดคุณสมบัติเรื่องของจริยธรรมได้ ถัดมานะครับเป็นคุณอุ๊งอิ๊งครับซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยณขณะนี้เนี่ยยังถือหุ้น SC Asset อยู่เต็มมือเลยนะครับแล้วในส่วนของการตีความหุ้นของ SC Asset เนี่ยมีเรื่องน่ากังวลอยู่เรื่องนึงนั่นก็คือบริษัท SC Asset เนี่ยเป็นบริษัทสร้างบ้านเป็นบริษัททำอสังหาก็จริงครับ ทำหมู่บ้านแต่ว่ามีการบริหารเรื่องของการทำวารสารแผ่นพับใบปลิวซึ่งถือว่าอาจจะเป็นสื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูวัตถุประสงค์การจดทะเบียนของบริษัทครับว่า SC Asset เนี่ยมีเรื่องของการผลิตสื่อหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งการประกอบธุรกิจเนี่ยมีเรื่องของการทำสื่อบ้างหรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างอันตรายครับถัดมาเป็นคุณชัยเกษมครับสุขภาพไม่แข็งแรงครับแล้วก็อ้างอิงจากคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็บอกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคดีเก่าๆเนี่ยอาจจะย้อนกลับมาได้ ทำให้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะหลุดไปที่พรรคอีกพรรคหนึ่งนั่นก็คือพรรคภูมิใจไทยครับซึ่งคุณอนุทินเนี่ยอาจจะไม่ได้รับนะครับ อาจจะมีการส่งไม้ต่อให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยคอนเซปต์ของพรรคพลังประชารัฐนั่นคือการก้าวข้ามความขัดแย้งซึ่งหากพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐบาลที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไปติดต่อมาก็เข้าคอนเซปต์แล้วครับนั่นก็คือการก้าวข้ามความขัดแย้งใครจะไปคิดครับว่าพรรคที่มีทั้งกปปส.ที่มีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงต่างๆนานาเนี่ยมารวมกันในรอบนี้ซึ่งก็รวมกันแล้วครับเรียบร้อยก้าวข้ามความขัดแย้งเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ต้องมาลุ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วครับว่าตกลงแล้วจะเป็นของพรรคเพื่อไทยหรือจะเป็นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคอนเซปต์ก้าวข้ามความขัดแย้งครับ